สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีครับ โอ
ๆ
้
วันนี้มาพบกับเด็กตากลมอีกแล้วค่ะวันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Roblox กันค่ะ
ใช่แล้ววันนี้พวกเราก็จะมาตะลุยด่านอะไรครับพี่แป๊บ
เบเกอรี่
เป็นด่าน เบเกอรี่
Obby
เป็นด่าน Bakery obby นะครับเอาชีวิตรอดในด่านเบเกอรี่นะครับ
เข้าไปเลย
ไปปุ๊บปั๊บ join in เข้าไปเลยค่ะ
มันเป็นแบบนี้นะดูนะ
ค่ะ
นี่แบบมันจะเป็นแบบนี้เลยอ้าวประตูก็ออกอุ้ย
โอเค ไหนครับโอ้ยพี่แป๊บเข้ามาแล้ว อ๋อเบเกอรี่ใช่ไหมหิวขนมปังเหรอครับดูที่มีขนมปังอะไรบ้างอุ้ยมีโดนัท
ประตูออกไม่ได้ ขอกินหน่อย ขอซื้อโดนัทหน่อยค่ะ
โอ้ กินเลยได้ไหม
ดู
แป้งขนมปัง
ไปกัน พี่แปดูอย่ามัวแต่รอช้าไปกันพี่แปรอปุ๊บปั๊บด้วย
โอเค
อย่ามัวแต่รอช้า
อ๋อด่านอุ้ยด่านแรก
รอปุ๊บปั๊บด้วย
มาถึงปุ๊บปั๊บก็สะดุดแผ่นแป้งเลยนะครับเพื่อนๆ
รอปุ๊บปั๊บด้วย กำลังเลือกแมปดูว่ามันมีแมปอะไรบ้าง
เอาพี่แป๊บกำลังเริ่มแบบดูนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ปุ๊บปั๊บมาแล้วค่ะ
มีแมปนี้ด้วยอ่ะ
เออค่ะตัดผมค่ะ โอเคไปลูก ไป
มีแมปโดนัทอีกแล้ว
ไปค่ะปุ๊บปั๊บกระโดดไปแล้วค่ะ ด่านแรกค่ะไปแบบสบายๆนะครับไปด่านที่สองต่อไป
ไป อุ้ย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 โดนัทอุ้ยอุ้ยมาดูมาดู
โอ้ อะไรกันน่ะตัวอะไรกันน่ะ
อุ้ย
อ๋อเป็นคนยืนอยู่อ๋อเป็นเพื่อนที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับ
ตกใจหมดเลยนึก
โอ้ด่านนี้ก็ต้อง
ว่าผี
กระโดดบนโดนัทนะครับเพื่อนเพื่อนครับ
เอา
ไปค่ะ
มอมมอม
โดนัทหลากสีมัมมัมมัมพร้อมกับกินไปด้วย
มอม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  ตรงนี้ไปได้ไหมอะไม่ได้
ไม่ได้เป็นทางลัดโอ้ยพี่แป๊บโดนประตูหนีบแล้วครับปุ๊บปั๊บ
เอ๊ะ มันต้องไปแบบนี้นะตามมา
checkpoint โอ้นี่คือกระโดดมาที่เครื่องทำขนมปัง
ไป
ตอนนี้เด็กๆหลุดเข้าไปในเครื่องทำขนมปังแล้วครับ โอ้ดูสิว่าเด็กๆจะขึ้นมาได้หรือไม่
อุ้ยเตาร้อน
ไปแล้วครับพี่แป๊บ ตามด้วยปุ๊บปั๊บครับ
ไป
ทั้งสองคนกำลังไต่ขึ้นไปเลยโอ้ปุ๊บปั๊บโดนสีแดงๆลูกเราต้องคอยระวังว่าอย่าโดนสีแดงๆนะครับ
อุ้ยเราก็โดน
มันจะมีสีแดงๆลูกมันจะมีใช่ใช่
มันร้อน มันร้อนนะมันร้อน
ถ้าเราโดนสีแดงๆเราจะตัวปุ๊บปั๊บต้องคอยตามตูดพี่แป๊บไว้ตามตูดพี่แป๊บไว้เนี่ยมันจะมีสีแดงๆ
มันจะมีสีแดงๆโผล่มา
กดไม่ค่ะลูกกดไม่
กดไม่
ใช่มันจะมีสีแดงๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆไต่ขึ้น
โอเคถึงแล้ว
พี่แป๊บรอน้องด้วยค่ะตึ๊ดตึ๊ดอย่าไปโดนนะขึ้นไปเลยขึ้นไป นี่นะพอหายปุ๊บก็ขึ้นไปเลยลูก ขึ้นไปโอเค
แบบถึงจะรู้ว่ามันต้องไปอันไหน
โอเคครับเพื่อนๆพี่แป๊บทำขึ้นมาได้แล้วพี่แป๊บเก่งมากเลยไป
อันดับแรก
กระโดดลงเขียวๆกระโดดลงเขียวๆตามพี่นี่กระโดดลงให้โดนเขียวๆลูก โอเค checkpoint นะครับโอเคไปต่อเลยค่ะ
ไปขนมปั ง
ไม่ง่ายนะครับเพื่อนๆด่านนี้ อยากให้เพื่อนๆมาลองดูนะครับเบเกอรี่ครับด่าน Bakery obby ตอนนี้พี่แป๊บ
รอปุ๊บปั๊บด้วย มีแฟนขอกินขนมปัง
ปุ๊บปั๊บ ตามพี่แป๊บมานะครับไปค่ะ อุ้ยจ้ะ
ไปไหนเนี่ย
เก่งกันมากเลยทั้งคู่ โอ้เราก็จะเจอคนเขาบอกว่า
คนหัวโล้นนะเขาคือหัวโล้นขับมาชูถ่ายทำไมเนี่ย
โอ้ ด่านนี้ต้องกระโดดข้ามมีดไปนะเด็กๆกระโดดข้ามมีดไปอย่าโดนมีดนะ
ถ้าโดนมีนี่โอ้โหตาย
โอ้ผ่านไปได้โดยง่าย
ตามมา
ด่านนี้ห้ามโดนขนมปังลูกห้ามโดนขนมปังนะห้ามโดนขนมปังไปค่ะ ผ่านได้ง่ายๆเลยครับทุกคนอุ้ยแต่พี่แป๊บตก
ปุ๊บปั๊บไม่ตกเมื่อกี้ปั๊บลืมกระโดด
โอ
ปุ๊บปั๊บ้ไม่ตกหรอกปุ๊บปั๊บเมื่อกี้ลืมกระโดด
โอเค ค่ะพี่แป๊บลืมกระโดดนะครับก็เลยตก น้ำตก ปึ๊บอันนี้เป็นน้ำตาลครับกระโดดข้ามน้ำตาลน้ำตาลหก
อันนี้ เราปุ๊บปั๊บด้วย ปุ๊บปั๊บโดนน้ำตาแล้วล่ะ
โอ้ตัวแตกเลย
โดนน้ำตาละลายไปแล้ว
โอ้
อุ้ย
โอ้โหอ๋อเป็น
ปุ๊บปั๊บอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อ๋อเป็นตาแดงขนมปังเลยนะเนี่ย โอ้ย
ปุ๊บปั๊บด้วยปุ๊บปั๊บแพ้
โอเคไป
เราแพ้ไปแล้ว
ไปค่ะค่อยๆกระโดดค่ะค่อยๆกระโดดไปลูก กระโดดไป
ไม่ต้องกระโดดพร้อมกันด้วยเนี่ย
กระโดดไปกระโดดไป ผ่านไปแล้ว
ดูนี่นะมันจะเป็นน่ากลัวน่ากลัว
ด่านต่อไป โอ้อันนี้จะเป็นการไต่บนยอดข้าวนะครับ
ยอดข้าวสาลี
ใช่แล้วยอดข้าวสาลี
ข้าวสาลี ต้อง
โอ้
มันคือยอดข้าวสาลี หรือว่าจะพูดแค่ข้าวสาลีก็ได้
ใช่เอาไปทำขนมปังได้นะครับข้าวสาลี
มาเร็ว
ไปแล้วครับตอนนี้โอ้ผ่านได้โดยง่ายไต่ขึ้นไปครับตึ๊บตึ๊บ
ไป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 
อุ้ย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 
โอ้
อันนี้ก่อนเลยอันดับแรก
วิ่งตามพี่แป๊บไปลูกวิ่งตามพี่แป๊บเลยด่านนี้
ที่สองนี่ใช่ไหม
ตามหยุดก่อนหยุดก่อนตามพี่แป๊บไปลูกเพราะว่ามันจะมีอันที่เราเดินไม่ได้ลูกเดี๋ยวให้พี่แป๊บนำนะให้พี่แป๊บนำเพราะพี่แป๊บเก่งมากเลย
จะไม่ได้
ไหนพี่แป๊บมีสูตรในการมองนี่ไปเลยโอ้โหผ่านไปโดยง่ายๆเลยครับ checkpoint
นะ
อุ้ยด่านนี้มันจะวิ่งเร็วพุ่งเร็วมันพุ่งเร็วต้องระวังนั่นไง
ไม่ ตัวเล็กเลย
ต้องระวังแล้วต้องกัดจังหวะกระโดดให้ดีๆนะครับ ด่านนี้เป็นสไลเดอร์นะสไลด์ไปเลย
ผ่านแล้วพ่อดูด่านต่อไปนะมันจะน่ากลัว
ปุ๊บปั๊บไปลูกไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไปลูก อึ๊บ อึ๊บโอ้โห อึ๊บอุ้ยโอ้โหเกือบนิดเดียวเอง
อยากให้พี่แป๊บเล่นให้มัน
โอ้ เกิดความสามารถของน้องอีกแล้วนะครับพี่แป๊บต้องมาช่วยอีกแล้วครับเพื่อนๆ ฮึบโอ้ผ่านแล้วโอเคไปค่ะ
ปุ๊บปั๊บเล่นไม่เป็นมา
โอ้
save ก่อน
save ก่อนนะครับ checkpoint ตอนนี้เราต้อง
พี่แป๊บ
กระโดดบนขนมปังนะลูกอย่าตก
อุ้ยแป๊บชอบขนมปังอันนี้
โอ้อันนี้เขาโรยอะไรลูกมันเขาโรยหน้าอะไร
โรยท็อปปิ้ง
อ๋อมีท็อปปิ้งนะคะ โรยหน้าท็อปปิ้ง
ปุ๊บปั๊บจะเอาอันนี้ลูก
โอ้
เอาช็อกโกแลต
ไป
อันต่อไปน่ากลัวแน่นี่ไง
ค่ะ โอ้ยด่านนี้อุ้ยชิ้นส่วนมนุษย์
อุ้ย
เฮ้ยมันไหลได้ลูกไหลต้องคอยกระโดดการจังหวะกระโดดแล้วด่านนี้น่าจะยากเกินความสามารถของน้องอีกแล้วนะครับพี่แป๊บอาจจะต้องมาช่วย นะครับพี่แป๊บกระโดดไปแล้วครับ
ให้พี่แป๊บช่วย
อีกแล้วเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ เดี๋ยวรอพี่แป๊บผ่านก่อนนะเพราะพี่แป๊บกำลังตะลุยอยู่ ฮึบฮึบ ฮึบต้องกระโดดไปในรูกลมๆใช่ไหมลูกอันนี้แล้วครับพี่แป๊บผ่านแล้ว
จะลุยไม่ผ่าน
ตอนนี้ก็เป็นของน้องครับ ฮึบ ฮึบโอ้โหพี่แป๊บเก่งมากเลยอ่ะพี่แป๊บ โอ้พี่แป๊บสุดยอดเลยพี่แป๊บสุดยอดเลยครับกระโดดเข้าไปในรูฮึบโอ้โหฮึบฮึบโอ้โห ตบมือเลย
ปุ๊บปั๊บไม่ชอบกระโดดเอง
ตบมือหน่อย
ค่ะตบมือพี่ช้างตบมือให้พี่ช้างตบมือให้อุ้ยด่านนี้ยากอยู่นะเราต้อง
โอ้
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนนะลูก
กระโดด ในรูดีกว่า
อย่าโดนโดนัทนะ ไม่งั้นเราจะตัวแตกเลย
เขาทำมาจากโดนัท
ใช่เราอย่าโดนโดนัทนะคะ
พี่แปรปูปากผ่านแล้วนะ
โอ
มันมีคานเหรอ
รอ้แป๊บ
ไม่น่าเชื่อเลยปุ๊บปั๊บผ่านมาได้ง่ายนะครับพี่ช้างครับ
รอด้วย
พี่ช้างตอนนี้พี่ช้าง
ด่านไหนด่านง่ายเล่นไม่ค่อยผ่านด่าน
โอ้ตอนนี้พี่ช้างเชียร์ทั้งสองคนเลยนะครับ
พ่อ
ไปครับไปทางนี้เดี๋ยวไปทางนี้พี่แป๊บขึ้นไปแล้วไปครับ
พ่อ
ขา
ด่านไหน
อุ้ยมีลาวา
พ่อ
อะไรครับ
ด่านไหนด่านง่ายๆแป๊บเล่นไม่ค่อยผ่านด่านไหนด่านยากแป๊บเล่นผ่าน
โอ้สุดยอดมากเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนานไงมัวแต่
พี่แป๊บรอปูปั๊บด้วย
เกาดาก ปุ๊บปั๊บเกาดากอยู่เดินตกลาวาไปเลยนะครับ
เลย
ไม่ร้อนแล้วมันแต่เกาด่างนั่นแหละ
รอน้องด้วยค่ะไปดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดไปแล้วกระโดดไปแล้ว อีกทีเดียวโอเคเก่งมากค่ะด่านนี้
เมื่อกี้เกือบตกมาก
ผ่านลาวาโอ้ด่านนี้เราก็ห้ามโดนนะครับห้ามโดนแผ่นแดงๆนะ
ขี้โกงได้ไหม
มันคือไฟมันคือไฟเมื่อกี้พี่ปั๊บโดนไปแล้ว
ใช่มันเป็นไฟร้อนๆนะครับมันจะทำให้เราตาย
วิเมื่อกี้หัวใหญ่
เพื่อนๆ
วิ
โอ้เด็กๆมากันแบบอุ้ยตอนนี้มาอยู่ในห้องโถงใหญ่นะครับมีขนมปังนะครับเพื่อนๆครับแล้วไปทางไหนลูกอ๋อออกทางนี้นะเราไปเหมือนห้องใต้ดิน
วิ
โอ้ยอย่าโดนนะครับเหมือนน้ำตาลเหมือนน้ำตาลเราต้องค่อยๆเดินหลบไปนะ
เมื่อกี้ปุ๊บปั๊บเอาหน้าถ่ายไป
โอ้เหรอคะ พอหน้าถ่ายไปหน้าก็เจ็บเลยสิคะ
ก็
พ่อดู
มันไปไม่ถูก
พ่อดูแป๊บนะ
ค่ะอุ้ยหน้าถ่ายกับแพงใช่ไหมลูก
ขอกด
ตอนนี้มาถึงด่านนี้เฮ้ยอุ้ยตัวนี้ยากนะครับยากอันนี้ยากอยู่นะเพราะว่ามันสีกลืนกันเลยเดินนั่นไงเห็นไหมตกเลยตาย ตกคู่ตกคู่ สีมันกลืนกันนะเด็กๆต้องค่อยๆไปนะ ถ้าเรารีบเดิน
แต่ปั๊บเล่นผ่าน
เป็นด่านที่ทดสอบสายตามากเลยครับเพื่อนๆครับ
ปั๊บผ่านแล้ว
โอ้เก่งมากค่ะโอ้โหโอ้โหปุ๊บปั๊บก็เก่งนะครับปุ๊บปั๊บก็ผ่าน
ต่อไปเป็นข้างนอก
โอ
เย้เราจะได้ออกข้างนอกแล้ว
้ ใช่จะอุ้ยนี่รถ
พี่แป๊บรอปูปั๊มด้วย
ห่วยไม่รอแล้ว
อุ้ยรถ
อุ้ย
ขึ้นหลังคา
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาพอขึ้นหลังคา
โอ้ค่ะ รอน้องด้วยค่ะรอน้องด้วยรอน้องด้วยรอน้องด้วย
อุ้ย
รอน้องด้วย
เฮ้ยขึ้นหลังคา
โอเคไปทางไหนต่อล่ะทีนี้
ชนะแล้ว
ไปทางไหนต่อ
ชนะแล้ว
ลงด้านข้างพี่แป๊บลงด้านข้าง
ชนะแล้วเย
ชนะหรือยังลูกด่าน้นี้ใช่ไหมชนะแล้วใช่ไหมใช่เหรอ
อุ้ยมันมีประตูไปอีกอ่ะ
เฮ้ยมันมีประตูไปอีก
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
อันนี้เหมือนจะมีของนะ
มาเอานี่ก่อน
checkpoint ก่อน
ไปแล้วจ้า
อ๋อตรงนี้ก็คือเหมือนเป็น buff ของนะครับเพื่อนๆครับก็คือให้เราได้เล่นสนุกกันตรงนี้ก่อนจะไปด่านต่อไป นี่ปุ๊บปั๊บทำอะไรคะเนี่ยเล่นเป็นสีม่วงเลย พี่แป๊บบินเลยตอนนี้บินเล่นเลยครับ เหมือนเป็นการฉลองในการผ่านมาครึ่งทางนะครับ <laughs> ปุ๊บปั๊บบินแล้วบินด้วยเลยทีนี้ ออกนอกโลกไปเลยครับเพื่อนๆสนุกครับแล้วครับออกนอกโลกไปเลยครับ
ไหนเข้าไปดูหน่อย
Engine นะครับ Engine McDonald Engine
เข้าไปดูสิ
เข้าไปแล้วครับ ด่านต่อไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นล
มาแล้วค่ะ
งหุบเขา ปุ๊บปั๊บ
พ่อดูตัวแป๊บ
ตัวยืด
อ๋อแล้วพี่แป๊บไปด่านพี่ปุ๊บปั๊บไปทางไหนอะทำไมพี่แป๊บเหมือนไปคนละทางกันเลย
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกิ้งลงบันไดกิ้งลงบันไดแบบหลายตลบมากเลยอ่ะอาจจะตายได้นะเนี่ยว้าลงมาแอะว้า
ขอดู
แต่พอออกมาตรงนี้แล้วเนี่ยเมื่อปุ๊บปั๊บลงมานอนกิ้งอยู่ตรงนี้ เนี่ยปุ๊บปั๊บนอนอยู่
เดี๋ยวก่อน
ปุ๊บปั๊บนอนอยู่ โอ้ พี่แป๊บกินน้ำตายครับมาตื่นแล้ว ปุ๊บปั๊บกินน้ำฟ้าครับ พี่แป๊บกิน
มีอีกอ่ะ
แล้วด่านนี้มันเป็นยังไงลูกอ๋อมันเหมือนมันแบบ
แป๊บนึงดูเราสิ
มันเหมือนกับว่าเราต้องกระโดดใช่
แป๊บนึงดูเรา
เหมือนว่าเราต้องกระโดดใช่ไหม
แป๊บนึงดูตัวเราสิ
จากด่านเบเกอรี่เมื่อกี้เราก็มาด่านอันนี้เหมือนจะเป็นการปาระเบิด ใส่กัน ด่านนี้นะครับต้องมีผู้ปกครองคอยดูนะครับเพราะว่า มีการปาระเบิดใส่กันด้วยครับเพื่อนๆแบบนี้
รอแป๊บหนึ่งนะกำลังขึ้นไปอยู่ปั๊บอยู่ข้างบนใช่ไหม
อุ้ยโอ้โห อุ้ยนี่นี่คือเอาไต่บันไดขึ้นไปแล้วก็
นี่ค่ะพ่อแบบตัวสูงมันก็เลยไต่เร็วแบบนี้
อ๋อมีการทำตัวสูงด้วยโอ้ยมันมีตึกสูงด้วยตึกสูงอ่ะ
พ่อดู
เอ้ยไอ้เอือ
ถึงแล้ว พ่อดูนี่นะเดี๋ยวแป๊บขอเซฟไว้ตรงนี้ก่อน
ไหนครับเลยอ๋อ
พอตายจะได้กลับมาเริ่มตรงนี้
แล้วเราก็กิ้งลงไปใช่ไหม พี่ปั๊บกิ้งลงไปแล้วพี่ปั๊บกิ้งลงไปแล้วว้าวว้าวว้าว
เราลงดูเรากี่ดู
แป๊บเอาแบบ
อุ้ยปุ๊บปั๊บทำไมตัวหดอย่างนั้นน่ะ อุ้ย
อ้าวยังไม่ลงเลย
พี่แป๊บกิ้งจนปวดขาแล้วพี่แป๊บอะกิ้งจนแบบ ตอนนี้ก็คือ
พ่อดู
คนเล่น
นอนแอบพ่อดู
อาจจะ อุ้ย I believe I can fly
พ่อขอกินน้ำแดงอีกรอบหนึ่ง
หัวปักพื้นไปเลยครับ
กินน้ำแดงอีกรอบหนึ่งปวดหัว อ่ะ
อ้าวอุ้ยตัวก็เล็กลง อ๋อพอเรากินน้ำแล้วตัวร่างกายเราจะเปลี่ยนไปนะเพื่อนๆแบบ
รอแป๊บหนึ่ง
เหมือนเป็นเกมที่ระบายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นผ่อนคลาย
ผ่อนคลายตัว
เป็นแบบที่ต่อมาจาก
พ่อแป๊บขอไปอันนี้ก่อนนะ
อ๋ออุ้ย
อันนี้มันจะ พ่อ
ครับ
อันนี้มันจะยากนิดนึง
อ๋อเหรอครับ
เดี๋ยวนะ
ก็เหมือนเขาปาระเบิดใส่กันเลยนะครับ
ไม่ได้ปาระเบิด
อุ้ยอุ้ย
เขาไม่ได้ปาระเบิดต่างหาก
ปุ๊บปั๊บทำไมตัวรีบขนาดนั้นน่ะ หัวโตเลยอะ
ก็คนอยาก
วาย
ล้ม
อ๋อ
เฮ้ยดีนะ
เขาวางระเบิดไว้ตรงนี้ก่อน
อืมโอเคครับเพื่อนๆแบบนี้มันก็จะเป็นแบบที่ทะลุมาจาก map เบเกอรี่นะครับแล้วก็มาเป็น map ปาระเบิดใส่กัน
วิอันนี้เป็นอะไรอ่ะบันไดเลื่อนเหรอ
โอเคครับเพื่อนๆด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่แบบทะลุมาจาก เบเกอรี่นะครับพอทะลุเบเกอรี่มาก็มาเป็นด่านนี้เฉยเลยนะครับปาระเบิดใส่กันอย่างเมามัน
พ่อดูนี่พ่อดูนี่
ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ามาเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ
พ่อดูนี่นะ
โอ้
ยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ค่ะ โอ้ยโอ้เป็นบันไดเลื่อนครับ
บันไดเลื่อน บันไดเลื่อน มาไม่มันจะ
โอเคก็เนาะ
อ๋อรู้แล้วไปอย่างนี้ละกัน
แล้วเราก็ไปกันดีกว่า ครับ
ไม่
ไป โอ้ เอ้าทำไมปุ๊บปั๊บเปลี่ยนไปล่ะกลายเป็นพี่ช้างเฉยเลยพี่แบบ <laughs> เอ้า สงสัยปุ๊บปั๊บเล่นเกมนานไปใช่ไหมเลยกลายเป็นพี่ช้างเลย
ใช่แล้ว
ก็ วันนี้ครับพวกเราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ยังไงซะถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นสามารถเข้าไปเล่นได้ที่แมปเบเกอรี่นะครับผมพี่แป๊บมีอะไรฝากเพื่อนๆไหม
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแป๊บนึงกับน้องปุ๊บปั๊บด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับบ๊ายบาย ไปก่อนนะครั
บ๊ายบา
โอ้ยนอนอยู่แบบนี้ก็สบายดีนะเนี่ย